สวัสดีจ้าน้องๆเจอกันอีกแล้วกับพี่วาร์ปพาปั่นนะวันนี้กลับมาเล่น Golden Empire เหมือนเช่นเคยนะวันนี้พกทุนมาหนาหน่อย 2,000 บาท ก็ bet กันเลย bet ไปเลย 20 บาทไปเลยวันนี้แม่ง จัดเต็มนะกับ Golden Empire นะไปดูกันว่า จะเจ๊งหรือจะบวกกันนะก็ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ พี่วาร์ปพาปั่นให้ด้วยนะ ไปเร่งความเร็ว bet 20ไปเลยต้องดูทรงด้วยนะถ้ามันแบบไม่เข้าเลยกูต้องเปลี่ยนนะเว้ย bet อ่ะ เฮ้ยทำไมมัน หมดเร่งความเร็วออกไป เร่งความเร็วไว้ นั่นแหละ152 บาทจัดไป ไปดูกันว่าจะเข้า scatter มั้ย กำไรมาแล้วนะเห็นกำไรแล้วนะตอนนี้ ก็ไม่ยากนะเกมพวกนี้ หลังๆขี้เกียจกดเว้ย ก็ลองโหมด auto ดูโอ้ยทำเป็นเล่นโหมด auto ก็เข้าดีนะบางทีอะ เนี่ยดูดี ดูดีดูดี197 197ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ กำไรมา126โอเคกำไรมาอีกแล้ว scatter scatter ยังไม่มากำไร200นะตอนนี้ อุ้ย อุ้ย โอเคมีวายมาเชื่อม82 บาทยังกำไรอยู่นะยังเห็นกำไรอยู่นะ โอเคสวยเพื่อน scatter มาไหม อัดอีกหนึ่งตัว เกือบไปแล้วมึงเกือบไปแล้วมึง โอเคเต็มแผง วิเต็มแผง scatter โผล่มาเรียบร้อยเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี scatter 5ตัวไปดี ไปดูกัน จะบวกหรือเปล่า scatter 5ตัว5ตัว10หมุนไปดิ10หมุนไปดี ไป โอ้โห คูณ3 big win 590ไปดีกูเลิกเลย เลิกอัตโนมัติไปเลย ของจริง อันนี้แค่ครั้งเดียวนะ รอบแรกนะ โอเค ไม่มา เสียดาย จะเข้า scatter 2รอบเหรอ โอ้โหไม่จ่ายแล้วเหรอวะ เฮ้ยเพื่อน อะไรของมึงเนี่ย มึงให้กูแค่นี้จริงเหรอ โอ้เสียดายนะ ได้น้อยไปว่ะ แต่ไม่เป็นไรก็ กำไรแล้วกำไรแล้วพอแล้ว พอแล้วเพื่อน อีกสักหน่อยก็ได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ ก็มาเล่น แป๊บเดียวโอ้แป๊บเดียวจริงๆนะช่วงนี้ Golden Empire แม่งแจกว่ะได้มา782 บาทนะ3 นาทีเองอ่ะ ก็เปิดเทอร์โบเปิดเนี่ยช่วงนี้มันจ่ายบอกแล้ว ว่าแบบเปิดเทอร์โบมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะไม่เสียเวลาเราด้วยนะแล้วก็ มันก็ยังจ่ายนะ Golden Empire ค่าย jili ก็จ่ายตลอด ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กำลังใจให้กับพี่วาพาปั่นด้วยถ้าใครอยากเล่นเกมสนุกๆเหมือนพี่วาก็ลิงก์อยู่ตรง description นะจ๊ะ ก็มาตามกันได้เลยนะ โอเควันนี้ก็ไปกันแล้วขำๆได้กำไรก็ไปกัน จะไปรออะไรแล้ว782 บาทไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บ